สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจช่วงเวลาที่ถือว่าสำคัญแล้วก็ท้าทายมากๆช่วงหนึ่งเลยค่ะ ก็คือบทบาทของไทยในสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่เองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือบทเรียนเรื่องการรักษาความเป็นกลางนะคะ ซึ่งต่อมามันก็กลายเป็นการรักษาเอกราชของชาติไปเลย ท่ามกลางแรงกดดันที่แบบมหาศาลจากมหาอำนาจที่กำลังรบกันอยู่
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะว่าผู้นำยุคนั้นต้องเจอการตัดสินใจที่ยากลำบากขนาดไหน คือทุกทางเลือกเนี่ยมันส่งผลต่อชะตากรรมประเทศจริง ๆ
ใช่ครับ เป็นสถานการณ์ที่กดดันมาก
เอาละค่ะ มาลองลงรายละเอียดกันหน่อย พอสงครามโลกครั้งที่2ปะทุขึ้น ประเทศไทยซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญมากทางภูมิศาสตร์ ก็ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากทั้งฝ่ายอักษะโดยเฉพาะญี่ปุ่น แล้วก็ฝ่ายสัมพันธมิตรด้วย
ๆ ครับผม
ตอนแรกเนี่ยไทยก็พยายามจะวางตัวเป็นกลางนะคะ แต่สถานการณ์โลกตอนนั้นมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซับซ้อนมากคือ ความเป็นกลางที่ไทยประกาศไว้แต่เดิมเนี่ย ต้องเจอจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยตอนเดือนธันวาคม2484 ตอนนั้นคือกองทัพญี่ปุ่นบุกเข้าไทย สถานการณ์มันบีบคั้นมากครับทำให้ไทยจำต้องยอมให้ญี่ปุ่นผ่านทาง
อือหือ
แล้วต่อมาก็จำเป็นต้องลงนามในสนธิสัญญาพันธไมตรีกับญี่ปุ่น แล้วก็ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรในที่สุด
ค่ะ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่านโยบายความเป็นกลางแบบเป็นทางการเนี่ยมันจบไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าการต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชที่แท้จริงนะครับเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในรูปแบบใหม่
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าถึงแม้จะประกาศสงครามตามที่ญี่ปุ่นกดดัน แต่ว่าข้างในประเทศเองก็อาจจะไม่ได้เห็นไปทางเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมคะ มันต้องมีพยายามหาทางออกอื่น ๆ อยู่แน่
ถูกต้องเลยครับ นี่คือความซับซ้อนที่เป็นหัวใจสำคัญเลย คือขณะที่รัฐบาลไทยตอนนั้น ต้องดำเนินนโยบายไปในทางที่สอดคล้องกับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อลดแรงเสียดทาน ลดความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศ
ๆ ค่ะ
แต่ในทางลับเนี่ยก็เกิดขบวนการเสรีไทยขึ้นมาทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งขบวนการนี้ทำงานร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างใกล้ชิดเลย เพื่อต่อต้านญี่ปุ่น แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อเป็นหลักฐานแสดงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของคนไทย ว่าเราไม่ได้เห็นด้วยกับการเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ ซึ่งอันนี้มีผลมากๆครับ ต่อสถานะของไทยหลังสงครามจบ
โห ฟังดูเหมือนเป็นการเดินหมากที่ต้องระมัดระวังแล้วก็มองการไกลมากๆเลยนะคะ การที่ต้องบริหารจัดการทั้งความสัมพันธ์กับญี่ปุ่น ซึ่งตอนนั้นเขาก็มีอำนาจเหนือกว่า แล้วก็ยังต้องสร้างสายสัมพันธ์ลับๆกับฝ่ายสัมพันธมิตรไปพร้อมกันอีก
ครับ คือสิ่งที่น่าทึ่งก็คือการตัดสินใจเหล่านี้ มันสะท้อนถึงความเข้าใจในสถานการณ์โลกนะครับ แล้วก็ความพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะรักษาไว้ซึ่ง แก่นแท้ของเอกราช แม้ว่ารูปแบบภายนอกอาจจะดูเหมือนยอมไปก็ตาม การดำเนินนโยบายแบบ2แนวทางนี่แหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้ไทยรอดพ้น คือรอดจากการเป็นประเทศผู้แพ้สงครามแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็สามารถฟื้นฟูสถานะในประชาคมโลกได้ค่อนข้างเร็ว หลังสงครามยุติ
แล้วบทเรียนจากการรับมือกับสถานการณ์ที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วก็เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาลแบบนั้น มันยังส่งผลหรือมีแง่มุมให้เราเรียนรู้มาถึงแนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยในปัจจุบันบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ คือบทเรียนเรื่องความยืดหยุ่นทางการทูต การประเมินสถานการณ์รอบด้าน การรักษาดุลยภาพความสัมพันธ์กับมหาอำนาจต่างๆ ยังคงเป็นหลักการที่สำคัญมากๆนะครับ ในการต่างประเทศของไทยเสมอมา
ค่ะ
ในโลกปัจจุบันที่มันเชื่อมโยงกันหมด แล้วก็บางทีก็มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์เนี่ย การที่ไทยจะรักษาจุดยืน แล้วก็ผลประโยชน์ของชาติได้ ก็ต้องอาศัยความเข้าใจในบริบทโลก การเจรจาต่อรองอย่างชาญฉลาด แล้วก็การปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนมรดกตกทอดมาจากประสบการณ์ครั้งนั้นเลยครับ
พอได้ฟังการวิเคราะห์แบบนี้แล้วทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่า การตัดสินใจของผู้นำในภาวะวิกฤตเนี่ยมันส่งผลกระทบยาวนานแล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดจริง ๆ การต้องแบกรับความรับผิดชอบต่ออนาคตของชาติไว้บนบ่า ท่ามกลางข้อมูลที่ไม่แน่นอน แรงกดดันรอบด้านเป็นเรื่องที่หนักมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถาม หรือว่าขบคิดกันต่อนะครับว่า นิยามของความสำเร็จ หรือชัยชนะสำหรับชาติที่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจ ในบริบทของความขัดแย้งระดับโลกแบบนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันคืออะไร
อือหือ น่าคิดค่ะ
ครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่การเอาชนะทางทหาร หรือการเลือกข้างที่ถูกเสมอไป แต่อาจจะเป็นการใช้สติปัญญา ความอดทน และก็ความกล้าหาญในการประคับประคองชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ โดยที่ยังรักษาความเป็นตัวของตัวเอง และก็เอกราชไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ก็ได้เห็นถึงบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆนะคะ ที่ประเทศไทยได้รับจากช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยเฉพาะเรื่องการปรับตัวการดำเนินนโยบายที่ซับซ้อนเพื่อรักษาเอกราช ซึ่งก็เป็นมรดกทางความคิดที่ยังมีคุณค่ามาจนถึงปัจจุบันเลย
ครับผม
สำหรับการพูดคุยเจาะลึกในครั้งหน้า เราจะขยับมาดูกันในยุคสมัยปัจจุบันค่ะ ว่าด้วยเรื่องราวของการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติ และก็บทบาทของประชาชนในยุคสมัยใหม่นี้ จะน่าสนใจแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ